สวัสดีค่ะ ราศีกันย์ลัคนากันย์หรือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน คลิปนี้จะมาอัปเดตแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ให้กับคุณค่ะ ประจำครึ่งเดือนหลังของเดือนเมษายนนะคะ สำหรับท่านใดที่ยังไม่ทราบเกี่ยวกับรายละเอียดของราศีของคุณสามารถกดเข้าไปดูได้ที่ใต้คลิปนี้เลยค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ ขอพลังงานหลักของราศีกันย์หนึ่งใบนะคะ พลังงานหลักของราศีกันย์นะคะ Queen of Cups เป็นคนที่ใจดีค่ะ รักเด็กด้วยนะคะ แต่ว่าเป็นคนที่อารมณ์อ่อนไหว เซนซิทีฟง่ายนั่นเองอะค่ะ มีอะไรแล้วเลือกที่จะเก็บเอาไว้นะคะ ไม่พูดอย่างเงี้ยค่ะ มีความกังวลใจน้อยใจและคิดมากอยู่ตรงนี้นะคะ ที่เก็บเอาไว้อะค่ะ ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่คุณอยากจะเก็บตัวเงียบๆอยู่บนพื้นที่ของตัวเองก็ได้ด้วยนะคะ มีความเหงา มีความน้อยใจ ความรักความผูกพันที่เป็นไปไม่ได้ หรือว่าเราอาจจะแตกต่างกันมากจนเกินไปอะค่ะ ไม่รู้ใจกันและกันนะคะ เริ่มต้นใหม่หลายครั้งอะค่ะ ทั้งรักทั้งเหนื่อย รักๆเลิกๆนะคะ ผิดหวังแล้วผิดหวังอีกอะค่ะ ผิดหวังหลายครั้ง เริ่มต้นใหม่ก็หลายครั้งนะคะ วนๆเวียนๆอยู่แบบนี้ค่ะ คนรักของราศีกันย์คะ คุณเป็นยังไงบ้างคะ พลังงานหลักของเขานะคะ จริงๆเขาก็เป็นห่วงคุณเหมือนกัน แต่ว่าเขาอาจจะเป็นคนที่เก็บอาการก็ได้นะคะ ไม่แสดงออกอย่างเงี้ยค่ะ บางท่านรักเพศเดียวกันได้ด้วยนะคะ หรือบางท่านอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายได้ด้วยค่ะ ก่อนหน้านี้มีการพูดคุยนะคะ ติดต่อสื่อสารหรือส่งข้อความอะค่ะ แต่อีกคนนึงเหมือนไม่ต้องการคุยนะคะ ทำให้เขาคิดมากอะค่ะ แต่ก็ยังคงรออยู่ตรงนี้อยู่นั่นเองนะคะ เขารู้ว่าคุณน้อยใจนะคะ แต่เขาก็มีเหตุผลของเขาอะค่ะ เรื่องราวสามารถสลับกันได้นะคะ เขาอาจจะเข้าไปง้อขอคืนดีคุณ แต่คุณอาจจะไม่ต้องการคุยกับเขาก็ได้ ต้องการอยู่เงียบๆคนเดียว ต้องการพื้นที่ของตัวเองอะค่ะ ไม่ต้องการที่จะพบจะเจอหรือว่าให้โอกาสเขาอย่างนี้ได้ด้วย ถ้าเรื่องราวสลับกันก็เขายังรักยังแคร์ยังเป็นห่วงคุณอยู่ แต่คุณต้องการความชัดเจนมากกว่านี้ค่ะ มาดูสิ่งที่จะเกิดขึ้นกันบ้างนะคะ ในปักหลังของเดือนเมษายนค่ะ แนวโน้มความสัมพันธ์ของราศีกันกับคนรักจะเป็นยังไงต่อไปคะ จะมีโอกาสกลับมาคืนดีกันไหมคะ สิ่งที่คิดไม่เป็นดั่งฝัน แล้วก็ทะเลาะกันด้วยเรื่องเดิมๆด้วยค่ะ ยังหึงหวงและรอคอยนะคะ รอคอยมาพบมาเจอกัน แต่ว่าแม่หมอมองว่าอีกคนนึงอาจจะไม่ได้สนใจที่จะไปต่อ แต่ไปสนใจโฟกัสในเรื่องของหน้าที่การงานและความสำเร็จมากกว่านะคะ ซึ่งอีกคนนึงรอที่จะพบจะเจอและเริ่มต้นใหม่ค่ะ เพื่อการเคลียร์และตัดสินใจ อีกคนนึงวางใจไปแล้ว อีกคนนึงยังไม่เคลียร์นะคะ ก็รู้สึกเหนื่อยแล้วก็เหมือนวิ่งตามกันไปมาอยู่แบบนี้ค่ะ ตัดกันไม่ขาดนะคะ ด้วยความไม่เข้าใจกันนะคะ หรือว่าความฝันของเราต่างกัน คนนึงพร้อมที่จะหยุดแล้วก็พร้อมที่จะมีคนรักมีครอบครัวอย่างเงี้ยค่ะ แต่คนนึงรู้สึกว่าความฝันของฉันยังไม่สำเร็จเลยนะ ฉันยังอยากที่จะไปต่อในชีวิตของตัวเองเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ ความสำเร็จหรือความก้าวหน้านะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ จริงๆแล้วถ้าสองอย่างมารวมกันนะคะ ทั้งด้านของอนาคตด้วยแล้วคู่รักที่ผลักดันกันไปสนับสนุนกันไปเนี่ยอาจจะไปด้วยกันแล้วก็เพอร์เฟกต์มากเลยนะคะ แต่ทีเนี้ยมันเหมือนกับว่าของฉันของเธอความสุขของฉันของเธออย่างเงี้ยค่ะ มันไม่ได้มีอะไรที่เป็นของเราเลยอะ ก็เลยดูเหมือนเราต่างคนต่างเอาแต่ใจอะค่ะ แล้วอยากจะเอาชนะ ขอข้อความจากคนรักของราศีกันหน่อยนะคะ ค่อนข้างที่จะเหงาและไม่มีความสุขเลยนะคะ ความสัมพันธ์ที่ เดวิลอะค่ะ การเป็นเจ้าของอย่างเงี้ย ความรักที่รักมากอย่างเงี้ยค่ะ มากเกินไปนะคะ กลายเป็นความลุ่มหลงอย่างเงี้ย แล้วยึดติดอะค่ะ หรือไม่ก็ความระแวงไม่ไว้ใจนะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนอย่างเงี้ยค่ะ จนผู้ใหญ่เริ่ม เริ่มมองแล้วอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ เหมือนต่างคนต่างไปมากเลย ไม่ไว้ใจด้วย ตัดกันไม่ขาดก็จริงอะนะคะ แต่ว่าดูเหมือนความรักมันมีอุปสรรคอะค่ะ สิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณนะคะ เขายังรักคุณนะ แต่ว่าตอนนี้เขาอยากจะไปโฟกัส เรื่องของหน้าที่ของตัวเองให้ประสบความสำเร็จก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยกลับมาอะไรประมาณนี้นะคะ ห่างกันสักพักอะค่ะ ราศีกันมีอะไรอยากจะบอกคนรักบ้างคะ คุณเริ่มชินกับการอยู่คนเดียวได้แล้วนะคะ คุณถูกปล่อยปละละเลยอะค่ะ คุณรู้ว่าอุปสรรคอะมันมากเกินไป คุณรู้ว่าเขาคำสัญญาของเขาอะจริงจังและจริงใจกับคุณมากนะคะ แต่ว่าด้วยอุปสรรคหรืออะไรก็ตาม คุณน่าจะยอมแพ้แล้วอะ เป็นความน้อยใจที่เราต่างคนต่างไปอะค่ะ โดยระยะทางภาษาวัฒนธรรมความแตกต่างนะคะ เป็นพลังงานของไม่เป็นไรฉันอยู่คนเดียวได้อย่างเงี้ยค่ะ ฉันอยู่ได้ คุณไปทำหน้าที่ของตัวเองเถอะอย่างเงี้ยนะคะ ขอไพ่แนะนำให้กับราศีกันหน่อยค่ะ ลองปรึกษาพูดคุยกับ สังคมนะคะ หรือว่า คนที่เขา มีความรู้ที่เกี่ยวกับ ปัญหาของคุณอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าปรึกษาผู้ใหญ่ก็ได้นะคะ ถ้าเรารักใครสักคนนะคะ อย่ายอมแพ้นะคะ ประคับประคองค่ะ แล้วก็ทำให้ดีที่สุดนะคะ อย่าไปกังวลใจกับอดีตที่มันผ่านมาแล้วค่ะ แต่จงคิดแก้ไขณปัจจุบันเพื่อที่เราจะได้แพลนอนาคตร่วมกันนะคะ อย่าคิดลบด้วยนะคะ เปิดใจคุยกันค่ะ มีโอกาสกลับมาคืนดีกันได้นะคะ ถ้าเราคุยกันมากขึ้นนะคะ เป็นกำลังใจให้กับราศีกันย์ด้วยนะคะ คนโสดคะ คุณเป็นอย่างไรบ้างคะ คนโสดราศีกันย์นะคะ คนโสดนะคะ ไพ่พลังงานหลักของเก้าถ้วยเนี่ย หมายถึงคนโสดที่อาจจะเคยผ่านการแต่งงาน การมีครอบครัวมาแล้วนะคะ เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายได้ด้วยค่ะ หรือไม่ก็รักเพศเดียวกัน หรือไม่ก็เป็นคนที่มีความ มีเสน่ห์อะค่ะ มีความพร้อมหมดแล้ว แต่ก็ไม่พร้อมที่จะ มีครอบครัวอย่างเงี้ยค่ะ หนึ่งก็คือเคยมีครอบครัวมาแล้ว มีอดีตมาแล้วนะคะ สองก็คือรักเพศเดียวกัน สามก็คือมีเสน่ห์บริหารเสน่ห์ แต่ไม่พร้อมที่จะ เป็นครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนหันหลังให้กับทุกอย่างหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ บางท่านเป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการ มีความเป็นผู้นำนะคะ จะต้องสตรองตลอดเวลาค่ะ เก็บความรู้สึกเก่งนะคะ ช่วงนี้เก็บเงินเก่งด้วย มีเสน่ห์นะคะ แต่ก็ยังคงย้ำคิดย้ำทำกับอดีตของตัวเองอยู่อะค่ะ มีคนมาชอบเขา คุณก็ อ่า มีคนมาชอบคุณ คุณก็ไม่ชอบเขา คุณเบื่อเขานะคะ มีเสน่ห์จังเลยค่ะ คุณอาจจะมองว่าคนที่เข้ามาส่วนมากหวังผลประโยชน์กับคุณหรือเปล่า หรือคุณอาจจะจัดลำดับพวกเขาแค่ เกี่ยวข้องกับเรื่องของหน้าที่การงาน เพื่อนอย่างเงี้ยค่ะ เท่านั้นนะคะ มีคนอยากพูดอยากคุยอยากนำเสนอมากมายไปหมด แต่คุณอาจจะไม่ได้สนใจในเรื่องของชู้สาว คุณจะ คุยแค่เรื่องงานเรื่องอะไรอย่างงี้ค่ะ มากกว่าผลประโยชน์หรือว่าที่เกี่ยวข้องกับหน้าที่การงานอะไรอย่างเงี้ย หรือเพื่อนแค่นั้นนะคะ อยู่ใน safe zone แค่นั้นเองนะคะ ไพ่ช่วยบอกหน่อยนะคะว่าปักหลังของเดือนเมษายนนะคะ ราศีกันย์คนโสดจะได้เริ่มต้นรักใหม่ไหมคะ จะมีคนใหม่ๆเข้ามาไหมคะ เหมือนคุณรู้ดีไปหมดเลยอย่างเงี้ยค่ะ คุณรู้สึกว่า สังคมนี้วุ่นวายนะคะ โลกวุ่นวาย ผู้หญิงผู้ชายวุ่นวายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีเสน่ห์เกินไปอะนะคะ คุณวางตัวได้ดีมาก เท่มาก ตอนนี้คุณไม่ได้สนใจ อุป อ่า คุณไม่ได้สนใจอุปสรรคปัญหาเกี่ยวข้องกับคนที่เข้ามาค่ะ เบื่อนะคะ ฉันขอพื้นที่ของตัวเองและสนใจโฟกัสแต่เรื่องของการเงินการงานอย่างเดียวเลยอะค่ะ ไม่เอาความรักเลยนะคะช่วงนี้ ค่อนข้างเก็บตัวแล้วก็มีความเป็นผู้นำสูงอะค่ะ เป็นผู้ใหญ่ที่มีเหตุผลนะคะ โฟกัสแต่ตัวเองหน้าที่การงานครอบครัวการเงินนะคะ มีคนที่เข้ามาเรื่อยๆนะคะ แต่ต้องใช้เวลาในการศึกษาและเรียนรู้เขาอะค่ะ อย่าเพิ่งตัดสินใครนะคะ ดูกันไปนานๆนะคะ อดีตกับปัจจุบันต่างกันมากเลย คนที่จะเข้ามาแม่หมอมองว่าเขาคนนี้ก็มีความมั่นคงเช่นเดียวกันกับคุณนะคะ เหมาะสมและก็คู่ควร แต่ว่าใจของเราอะค่ะ เห็นไหมคะ คิดสับสนไปมาอย่างเงี้ยค่ะ ใช้เวลานะคะ ค่อยๆตัดสินระหว่างรักกับผลประโยชน์อย่างเงี้ยค่ะ แม่หมอคิดว่าคุณน่าจะมีความคิดแบบนี้เกิดขึ้น ความเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมหรือว่าอดีตกับปัจจุบันอย่างเงี้ยค่ะ มันมีเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับอาจจะเป็นต่างชาติก็ได้ หรืออาจจะเป็นคนสองคนได้ด้วยนะคะ ที่มีความแตกต่างกันนะคะ ตรงกันข้ามกันเลย เป็นรักทางไกลได้ด้วยนะคะ หรือเพื่อนผู้ร่วมงานนี่แหละ แต่มีตำแหน่งที่ ที่อาจจะสูงกว่า หรือว่า หน้าที่การงานที่ คือแม่หมอรู้สึกว่าก็ดีนะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีโอกาสเป็นต่างชาติได้ด้วยนะคะ ดูกันไปนานๆนะคะ ดูกันไปนานๆแล้วค่อยตัดสินใจค่ะ ขอไพ่แนะนำให้กับคนโสดราศีกันหน่อยนะคะ เปลี่ยนมุมมองของตัวเองนะคะ ตอนนี้คุณมีเสน่ห์มีออร่ามากเลย แล้วก็มีข่าวดีเข้ามาด้วย บางท่านยึดติดอยู่กับความคิดลบนะคะ ถ้าไม่มีอดีตเก่าๆนะ หมายถึงว่าเวลาเรามีคนรักเก่าเราอาจจะมองว่าไม่มีใครดีกว่านี้อีกแล้วอย่างเงี้ยค่ะ ยึดติดอยู่ตรงนั้น ลองเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนมองคนที่เรา ที่ตรงกันข้ามหรือว่าคนอื่นดูบ้างอย่างเงี้ยค่ะ เปิดใจที่จะเรียนรู้ กับบางท่านอาจจะคิดลบไปเลยในด้านของความรักอะ ลองเปิดใจนะคะ การปรับตัว ปรับตัวเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ข่าวดีที่เข้ามาเนี่ยค่ะ มันเหมาะสมและคู่ควรกับคุณมากๆเลย มีโอกาสเจอกันด้วยงานเลี้ยงงานฉลองงานรื่นเริงบางสิ่งบางอย่างนะคะ ด้านของหน้าที่การงานการเจอด้วยความบังเอิญแบบนี้ได้ด้วยอะค่ะ หรือเพื่อนแนะนำนะคะ เป็นช่วงเวลาที่วิเศษที่สุดอะค่ะ ที่คุณถึงเวลาที่คุณเหมาะสมและคู่ควรจริงๆอะ ไพ่ใบนี้หมายถึงเทพวีนัสอะค่ะ ก็เป็นคนที่ สวยหล่อมีออร่า แล้วก็ดูแบบ ดูดีอะค่ะ เพราะฉะนั้นน่ะ คุณเหมาะสมและคู่ควรมากๆเลยนะคะ ไม่มีอะไรที่เราจะต้องไม่มั่นใจในตัวเองเลยอะค่ะ ทุกอย่างมาพร้อมกับข่าวดีหมดเลย เพียงแค่คุณนะคะ จะต้องปรับตัวเปลี่ยนความคิดของตัวเอง ต้อนรับสิ่งใหม่ๆนะคะ เป็นกำลังใจให้กับราศีกันด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะ พบกันคลิปหน้าค่ะ